กราบสาธุสาธุสาธุตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ณอชาตศัตรูสถูปซึ่งเป็นสถูปที่สำคัญมากเนื่องจากว่าเป็นสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่สมัยพุทธปรินิพพานเลยนะครับสมัยพระเจ้าอชาตศัตรู คือภายหลังเหตุการณ์พุทธปรินิพพานแล้วเนี่ย มีเมืองต่างๆนะครับทราบข่าวเนี่ยก็ต่าง ส่งทูตเข้ามาเพื่อที่จะขอส่วนแบ่งกับพวกเจ้ามลกษัตริย์เมืองกุสินารานะครับไม่ว่าจะเป็น กษัตริย์ของพวกเจ้าลิชวีในเมืองเวสาลีพวกกษัตริย์ศากยะเมืองกบิลพัส พวกกษัตริย์เมืองถุลีเมืองอันกปะพวกกษัตริย์โกริยะเมืองรามคาม พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวทัทีปกะและพวกกษัตริย์มัลละที่ปกครองทางเมืองปาวาทั้งหมดเนี่ยก็มีความปรารถนาเหมือนกันหมดก็คือส่งทูตไปหาเจ้าเมืองมัลละกุสินาราแต่ว่าพวกเจ้าเมืองมัลละกุสินาราเนี่ย ปฏิเสธไม่ให้นะครับ โดยพวกนี้ให้เหตุผลว่าพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานในเขตของบ้านเมืองตัวเองเนี่ยตัวเองก็ไม่อาจที่จะแบ่งส่วนพระบรมสารีริกธาตุแก่เมืองอื่นได้คือจะมองอีกแง่หนึ่งคือทางนี้ก็คงมองว่าพระพุทธองค์คงอยากจะให้ทางเมืองนี้เก็บพระบรมสารีริกธาตุไว้กระมังคิดแง่ดีนะคิดแง่ดีเพราะว่าทางเมืองนี้เขาก็ศรัทธาพระพุทธองค์เหมือนกันทีนี้ทางโฑณพราหมณ์เนี่ยก็เลยมาเป็นตัวกลางเพราะว่าเนื่องจากเมืองต่างๆก็ไม่ยอมแล้วอย่างเงี้ยจะทำสงครามกันโฑณพราหมณ์เนี่ยก็เลยมาไกล่เกลี่ยให้แล้วได้ข้อยุติว่าจะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนี้ออกเป็น8ส่วนเท่าๆกันโดยใช้ตุมพระเนี่ยคือเครื่อง ตักเนี่ยวัดกันไปเลยนะครับก็มีเมืองที่เอ่ยมานั่นแหละได้ไปเมืองที่มาไม่ทันเพราะว่าทราบข่าวช้าก็เช่นพวกเจ้าโมริยะแห่งปิพิวันอันเนี้ยก็มาไม่ทันแต่ว่าก็ได้พระอังคารไปส่วนโฑณพราหมณ์เนี่ยไม่ได้พระบรมสารีริกธาตุไปนะแต่ว่าโฑณพราหมณ์เนี่ยก็ขอตุมพระคือเครื่องวัดตวงที่แบ่งแยกเนี่ยไปสร้างสถูปบูชาสรุปว่ามีสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอังคารต่างๆเนี่ยมีดังนี้นะครับที่นครราชคฤห์ก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูสร้างสถูปตรงเนี้ยที่ท่านเห็นอันนี้ก็คือบางทีเราไปเราเป็นนักท่องเที่ยวไปแขกต่างบ้านต่างเมืองคนอินเดียเขาก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับเขาก็มาอัธยาศัยดีครับไม่มีอะไรมีแต่รอยยิ้มครับเราอย่ามองว่าเขามา ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเรามากเกินไปไหมหรือว่าอะไรไหมเดี๋ยวมันจะไม่มีความสุขเพราะเขาเป็นแบบนั้นนะครับการที่เขาถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าการที่เขาแบบเข้ามาทักทายขอถ่ายรูปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความยินดีของเขาอะนะครับเอาละมาว่ากันเรื่องพระบรมสารีริกธาตุต่อ สถูปที่สร้างสมัย สมัยที่แบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุนั่นนะก็คือก็มีนี่แหละอชาตศัตรูสถูปที่พระนครราชคฤห์นะครับส่วนพวกกษัตริย์เมืองลิชวีเมืองเวสาลีก็สร้างสถูปในเมืองตนพวกกษัตริย์ศากยะเมืองกบิลพัสก็สร้างสถูปในเมืองกบิลพัสพวกกษัตริย์ถูลีเมืองอันกปะก็สร้างสถูปที่เมืองตนพวกกษัตริย์ โกริยะเมืองรามคามแล้วก็พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวทัทีปกะแล้วก็พวกเจ้ามะละเมืองปาวาแล้วก็เจ้ามะละเมืองกุสินาราเจ้ามะละนี่มี2เมืองนะก็คือเขาปกครองกันแยกเป็น2เมืองเลยคือเมืองปาวากับเมืองกุสินาราส่วนโฑณพราหมณ์นี่ก็สร้างสถูปนะเป็นสถูปบรรจุตุมพระก็คือเครื่องวัดตวงนั่นแหละ ส่วนกษัตริย์โมริยะเมืองปริพิวันน่ะก็อย่างที่บอกว่ามาไม่ทันก็เลยไม่ได้แบ่งใน8ส่วนกับเขาด้วย ก็เลยได้ พระอังคารไปสรุปสมัยนั้นก็พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเราก็เลยนับได้8ทนาน7ทนานเนี่ยว่ากันว่าบูชากันอยู่ในชมพูทวีปนะส่วนอีกทนานพวกนาคราชเขาก็บูชากันอยู่ที่เมืองรามคาม ก็คือสรุปว่าเมืองรามคามเนี่ยก็คือเป็นเมืองของ พวกนาคราชกันนะครับส่วนพระเขี้ยวแก้วเนี่ยก็มีจริงนะครับก็ เทวดาเขาเอาไปบูชาองค์หนึ่งแล้วก็อยู่ที่เมืองคันธารบุรีองค์หนึ่งแล้วก็อยู่ที่แคว้นของพระเจ้ากลิงคะแล้วก็อีกองค์หนึ่งพญานาคก็บูชากันอยู่นะครับว่าอย่างนั้นส่วนฟันของพระพุทธองค์เนี่ย40องค์บริบูรณ์นะครับพระเกศาพระโลมาทั้งหมดเนี่ยก็สมบูรณ์อยู่แต่ว่าพวกเทวดาก็เอาไปบูชากันหมดนะครับทีนี้มาพูดถึงตอนที่ พระเจ้าอชาตศัตรูหลังจากได้ส่วนแบ่งแล้วเนี่ยนะครับก็ทรงรับสั่งให้สร้างสถูปทางทิศตะวันออกของวัดเวฬุวันก็คือตรงเนี้ยแหละครับตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยนะครับเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ ว่ากันว่ามีการแห่ขบวนจากโน่นครับเมืองกุสินารามาถึงราชคฤห์เนี่ยกันนานถึง7ปี7เดือนกับ7วันเลยคือเคลื่อนไปช้าๆเพื่อให้คนได้ บูชากราบไหว้ตลอดทางนะครับเป็นไปได้นะครับเพราะว่าทางนี้ก็คงจะสร้างสถูปไว้รอแล้วก็ระหว่างทางก็ให้มหาชนได้กราบไหว้บูชาถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่จริงๆสถูปองค์ที่เราเห็นเนี่ยกล่าวกันว่าพระเจ้าอโศก ทรงโปรดให้ สืบค้นหานะครับแล้วพอพบเข้าก็เลยให้ ทำพิธีขุดพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมานะครับคือต้องเข้าใจเงี้ยว่าสมัยที่พระเจ้าอโศกเนี่ยท่านก็จะรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วชมพูทวีปนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีเพื่อความปลอดภัยเพื่ออะไร หลายๆอย่างนะครับคือเจตนาพระองค์ดี ก็เอามารวมกันแล้วพระองค์ก็เฉลี่ยไว้บรรจุในสถูปตรงนั้นตรงนี้นะทั่วชมพูทวีปนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับหลวงจีนถังซัมจั๋งเนี่ยท่านมาสืบทอดพระศาสนาที่อินเดียเนี่ยท่านก็มีบันทึกเอาไว้อยู่ว่าสถูปองค์เนี้ยพระเจ้าอโศกเนี่ยพอค้นพบแล้วก็ขุดนะครับขุดรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุที่ว่านั่นแหละแล้วก็ทรงโปรดให้สร้างสถูปขึ้นใหม่นะครับแต่สมัยท่านมาเนี่ยสภาพพังหมดแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูนี่มีความเลื่อมใสพระพุทธองค์มากๆเลยนะครับจะถึงขนาดเนี่ยว่าตอนที่พุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยเสนาอำมาตย์นี่ไม่กล้าทูลนะครับต้องวางยาสลบ3รอบคือกักไว้บอกทีละนิดแล้วก็บอกมาหน่อยนะครับพอวางยาสลบรอบที่3ก็คราวนี้ก็บอกจริงๆเลยว่าพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูก็ถึงกับวิสัญญีสลบไปเลยนะครับคือที่อำมาตย์ต้องวางยาสลบถึง3รอบเนี่ยเพราะว่าถ้ากลัวว่าให้สลบเองแล้วเนี่ยหมายความว่าถ้าให้สลบแบบปุ๊บปั๊บทันทีเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อพระองค์ได้นะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้สำหรับพระเจ้าอชาตศัตรูนี่นะครับท่านมีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนามากเหลือเกินแล้วก็เป็นองค์ปฐมการปฐมสังคายนาครั้งแรกในสมัยพระมหากัสสปะนิพพานท่านก็ถึงกับถ้าจำไม่ผิดท่านก็ถึงกับทรงวิสัญญีเลยนะครับเป็นลมสลบไปเลยนะครับเนื่องจากอะไรมากแต่ว่าด้วยปิตุฆาตปลงพระชนพระราชบิดาพอสิ้นพระชนแล้วโดยโดนลูกเนี่ยชิงราชสมบัติกระทำปิตุฆาตเหมือนที่ตัวเองทำกับพ่อนั่นแหละพระเจ้าชาตรูก็ต้องไปตกนรกในขุมนั่นแหละครับเสวยกรรมที่โลหะกุมพีนรกขุมที่ชื่อว่าโลหะกุมพีซึ่ง แม่น้ำจากบ่อตะโปธารามก็ไหลขึ้นมาจากนรกขุมที่มีชื่อว่าโลหะกุมพีนั่นแหละครับว่ากันว่าจะเสวยวิบากกรรมในนรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับมีนามว่าชีวิตวิเศษนะครับก็เป็นอันว่าผมขอจบเรื่องของอชาตศัตรูสถูปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะพาทุกๆท่านไปสถูปอีกแห่งหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถูปทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือมณิยามัสนะครับ มณิยามัสเนี่ยเป็นสถูปซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นสถูปเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับถึงแม้ว่าจะขุดพบอะไรที่เกี่ยวกับ ทางพราหมณ์ทางฮินดูอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยเชื่อกันว่าน่าจะตรงนี้น่าจะเป็นที่บรรจุเคยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยและภายหลังพระเจ้าโศกก็รวบรวมไปซึ่งก็อย่างที่ว่ามันหลายยุคหลายสมัยนะครับในเมืองราชคฤห์อาจจะมีสถูปพระบรมสารีริกธาตุ2แห่งก็เป็นได้ หรือตรงนี้อาจจะเป็นที่พักของพระบรมสารีริกธาตุก่อนที่จะไปบรรจุที่ไหนสักแห่งก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ครับตรงนี้แต่ว่ามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าน่าจะเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยเช่นกันนะครับไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ยังไงนะครับซึ่งต่างจากอชาตศัตรูสถูปซึ่งมีบันทึกของหลวงจีนมั่งของอะไรมั่งแล้วก็สมัยพระเจ้าโศกมั่งซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนในตรงอชาตศัตรูสถูปส่วนตรงนี้ก็เอาเป็นว่าพาท่านมาดูตรงนี้ซึ่งถัดจาก ชาปนกิจเข้ามาแล้วก็จะเจอสามแยกก็เลี้ยวขวาปุ๊บก็เจอทางนี้ก็เจอมณิยามัสเนี่ยทางซ้ายมณิยามัสแล้วก็ตรงเข้าไปหน่อยก็จะเป็นถ้ำคลังสมบัติพระเจ้าพิมพิสารนะเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้ผมก็ เลยจะไม่พูดเยอะนะครับแต่ว่าเห็นว่าเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันผมก็เลยจับรวมกับอชาตศัตรูสถูปไปในเสียทีเดียวเลยนะครับก็ขอให้ท่านชมบรรยากาศไปนะครับก็นี่ก็ถือว่าอยู่ในหุบเขานะครับส่วนอชาตศัตรูสถูปอยู่นอกหุบเขานะครับนอกหุบเขาก็คืออยู่ตรง เมืองใหม่ของพระเจ้าอชาตศัตรูที่ย้ายออกไปนะครับอยู่ทางทิศตะวันออกของหน้าวัดเวฬุวันนั่นก็คืออชาตศัตรูสถูปนะครับโอเคครับเรื่องของ สถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณเมืองราชคฤห์ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ